ตัวเองตัวเราตัวเขาตัวคนตัวสัตว์ผู้หญิงผู้ชายคน สุนัขแมววัวควาย เทวดาชั้นโน้นชั้นนี้จนถึงพรหมเนี่ย อันนี้เป็นสมมุติเรียกเฉยๆนะอาศัยขันธ์ห้า ในการเรียกนะเพราะอาศัยรูปอาศัยเวทนาอาศัยสัญญาอาศัยสังขารทั้งหลายอาศัยวิญญาณคนสัตว์ก็เลยมีขึ้นผู้หญิงผู้ชายก็เลยมีขึ้นสมมุติกันขึ้นมา ถ้าขันธ์ไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลเป็นคนนั้นคนนี้ก็สลายไปหายไป เหมือนพระพุทธเจ้าของเราในเมื่อมีขันธ์ทรงขันธ์อยู่เราก็มีพระพุทธเจ้าอยู่นะเดินไป ที่นั่นที่นี่เทศธรรมะเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบที่เราเรียนในพุทธประวัติเมื่อขันธ์สลายไปไม่เกิดอีก พระพุทธเจ้าไปเป็นลูกใครหลานใครไปเกิดที่ไหนก็ไม่มีแล้วนะมีแต่คุณให้เราระลึกนึกถึงอย่างนี้มีแต่ภาวะพุทธะที่เป็นของจริง ที่ให้พวกเราปฏิบัติเพื่อเข้าถึง ฉะนั้นทุกท่านก็อย่าลืมไปกำหนดกำหนดก็คือแยกแยะสิ่งที่มันรวมๆกันอยู่เนี่ยแยกออกมาเป็นธาตุอะไรขันธ์อะไรเพราะว่าขันธ์ห้ายังไงมันต้องอยู่ด้วยกันมันมาด้วยกันตลอดอย่างมานั่งอยู่นี่ก็มาทั้งขันธ์ห้าไม่ได้มาแต่รูปอย่างเดียววิญญาณมาด้วยบางคนที่เขาพูดว่า มาแต่กายไม่เอาวิญญาณมาด้วยอันนี้เขาพูดเล่นเฉยๆนะถ้าไม่มีวิญญาณมาด้วยเขาก็เอาไปเผาแล้วเขาพูดให้ มีความหมายว่าคนนี้มันไม่มีสติเฉยๆนะมันมีมาด้วยครบนั่นแหละนะมีทั้งกายมาด้วย เวทนามาด้วย สัญญามาด้วยสังขารทั้งหลายมาด้วย แล้วก็วิญญาณมาด้วยในเมื่อมันมาด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องหัดแยกแยะจะได้ ไม่เหมารวมเพราะถ้าเหมารวมมันก็จะเป็นคนเป็นหญิงเป็นชาย เกิดเป็นคณะสัญญากลุ่มก้อนขึ้นมาและสัญญานี้ พวกเราก็ชำนาญมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะตอนเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้องก็บอกเรานี่พ่อแกนะนี่แม่แกนะแกเป็นพี่เป็นน้องกันนะอย่างนั้นอย่างนี้แกเป็นผู้หญิงแกเป็นผู้ชายนะนี่หัวนี่แขนนี่ขาแกชื่อนี้นะชื่อนี้นะเขาก็ใส่ข้อมูลเป็นกลุ่มๆให้เรียกว่าคณะสัญญาพวกเราก็จำข้อมูลนี้ไว้ นะพอตื่นขึ้นมามองเห็นเป็นต้นข้อมูลหรือสัญญามันก็เกิดพร้อมกับจิตเราก็เลยคิดตามเขาก็เลยมีเราเดินเรายืนเรานั่งเรานอนเราโดนด่าอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยคิดผิดนะเพราะว่ามันเป็นสัญญาผิดเรียกว่าสัญญาวิปลาส เราเอาสัญญาไปคิดต่อจิตมันก็ผิดกลายเป็นจิตตวิปลาสนะถ้าเราไม่รู้ความเป็นจริงว่าเรามันไม่มีจริงนะของเรามันไม่มีจริงนะมันเป็นแค่คิดผิดเห็นผิดเฉยๆเราก็ยึดว่าโอ้มีเราจริงๆด้วยก็ติดสมมุตินะอย่างนี้ ก็ตัวเรานี่มันสมมุติผู้หญิงผู้ชายนี่มันสมมุตินะการติดสมมุติเห็นว่าสมมุติเป็นจริงก็เป็นทิฏฐินั่นเองเป็นความเห็นผิดนะฉะนั้นทุกท่านคิดผิดได้แต่อย่าไปเห็นผิดอย่าไปยึดถือคิดว่าเป็นของเราแต่ให้รู้ว่ามันไม่ใช่คิดได้อยู่ว่าเป็นของเราเพราะว่ายังไงมันก็ต้องคิดแหละไม่คิดไม่ได้เนื่องจากมันมีข้อมูลอยู่ ทำนองนี้ก็เอาไว้ใช้สื่อสารแต่อย่าไปเห็นว่าเป็นของเราจริงๆให้คิดเฉยๆนะคิดว่าลูกของเรา ก็อ้าวไม่ใช่ลูกของเราจริงมันเป็นอะไรเป็นขันธ์ห้าที่มาตามกรรมไปตามกรรมนะถ้ารู้สึกว่าเป็นลูกของเราจริงๆเราก็ต้องรู้จักอ๋ออันนั้นคือขันธ์ห้ามาตามกรรมไปตามกรรม ลูกของเราจริงๆนี่คือทิฏฐินะคนละตัวกันนะขันธ์ห้าก็เกิดดับทิฏฐิก็เกิดดับเนี่ยอย่างนี้แยกแยะอย่าไปติดสมมุติว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่จริงจังนะ เราเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ใช่นั่นของเราก็ไม่ใช่ เราสูงกว่าเขาเราเตี้ยกว่าเขาเราปฏิบัติได้ดีโดดเด่นหรือเราปฏิบัติไม่ได้เรื่องก็ไม่ใช่เพราะเรามันไม่มีมันสมมุติเฉยๆนะ จริงๆที่มีก็คือขันธ์ห้านั่นเองนะฉะนั้นทุกท่านก็อย่าลืมไป หัดแยกแยะขันธ์ห้าให้เก่งๆนะ